เมื่อเรารู้สึกว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่มุ่งหวังไว้ ไม่จำเป็นต้องร้องขอ สิ่งนั้นจะเข้ามาเอง เพราะเราพร้อมและมีพื้นที่เพียงพอให้กับสิ่งนั้น การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่และเป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ ให้กับชาวราศีตุลและลัคนาตุลก็ฟังด้วยได้เลยครับ การทำนายนี้มีผลระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 สัปดาห์นี้ของชาวราศีตุลเป็นช่วงเวลาของการยืนหยัดอย่างมีสติ และการทวงคืนอำนาจการตัดสินใจให้ตัวเอง บทสรุปภาพรวมคือ คุณกำลังอยู่ในจุดที่ต้องปกป้องพื้นที่ของตัวเอง ขณะเดียวกัน ชีวิตก็เริ่มคืนความยุติธรรม และความสมดุลกลับมาให้คุณอย่างชัดเจน เป็นสัปดาห์ที่คุณจะรู้สึกว่า เราไม่จำเป็นต้องอ่อนข้อให้ทุกอย่างอีกต่อไป ไพ่ใบแรกคือ7ไม้เท้า ไพ่แห่งการยืนหยัด การปกป้องจุดยืน และการไม่ยอมถอยจากสิ่งที่คุณเชื่อ ไพ่ใบนี้สะท้อนว่า คุณอาจกำลังเผชิญแรงกดดัน ความคาดหวัง หรือความคิดเห็นจากรอบด้าน แต่คุณเริ่มชัดเจนแล้วว่าอะไรคือเส้นของคุณเจ็ดไม้เท้าไม่ได้บอกให้สู้แบบดุดัน แต่บอกให้คุณยืนในที่ของตัวเองอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ ต่อมาคือ 6 เหรียญ ไพ่แห่งความสมดุล การให้และการรับ และการได้รับสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ ไพ่ใบนี้เป็นพลังงานที่ดีมากในสัปดาห์นี้ มันบอกว่าความพยายาม ความอดทน หรือสิ่งดีๆ ที่คุณเคยทำไว้กำลังย้อนกลับมาในรูปแบบของความช่วยเหลือ โอกาส หรือความเมตตาจากคนรอบตัว บางคนอาจได้รับการสนับสนุน ได้รับคำแนะนำ หรือได้ความยุติธรรมในเรื่องที่ค้างคา และไพ่ใบสุดท้ายคือ ราชาดาบ ไพ่แห่งความชัดเจน เหตุผล และการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ไพ่ใบนี้บอกว่าสัปดาห์นี้ คุณจะคิดได้ชัดมากขึ้น พูดได้ตรงมากขึ้น และกล้าตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต ราชาดาบไม่ได้โหด แต่เด็ดขาด และนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการในตอนนี้ คุณจะไม่ลังเลกับสิ่งที่รู้ว่าไม่ใช่ และจะเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองอย่างมีสติ เมื่อรวมพลังของ7ไม้เท้า 6 เหรียญ และราชาดาบ ไพ่กำลังบอกว่า สัปดาห์นี้ของชาวราศีตุลคือช่วงเวลาของการยืนหยัดอย่างมีศักดิ์ศรี และการได้ความสมดุลกลับคืนมา คุณจะรู้ว่าควรยืนตรงไหน ควรรับหรือควรปฏิเสธอะไร และชีวิตจะตอบแทนคุณด้วยความยุติธรรม และความชัดเจนมากขึ้น นี่คือสัปดาห์ที่คุณจะรู้สึกว่า เราคุมเกมชีวิตของเราได้อีกครั้ง ฝากกดถูกใจ กดติดตาม ส่งพลังงานดีๆ ให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เรื่องราวดีๆ ของเพื่อนๆ ไว้ได้นะครับ อย่าลืมรับพลังงานดีๆ จากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในราศีถัดไปครับ